ครับ สวัสดีครับ ที่ทุกท่านได้รับชมอยู่นี้นะครับ ก็คือเพจของหมอปุญสักลายมือเศรษฐี แก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้มาได้มีโอกาสนะครับ มาสัญจรที่บ้านพ่อเอกนะครับ ที่ทับสแกอ่างทองนะครับ คนที่อยู่ข้างหน้าของผมนี้นะครับ เป็นคนที่ปังนะครับ แล้วก็บอกลูกบอกหลาน เอาเอาง่ายๆว่าดีแล้วต้องบอกต่อนะครับ ให้กับคนที่เรารักเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับ อยากจะ ให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงอะไรบ้าง แต่คลิปที่แล้วก็คือตรง
บ้านพี่เกด
ตรง อ่า ก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปวันนั้น แล้วก็วันนี้ ตอนนั้นห่างกันประมาณกี่เดือน
ไม่ไม่ถึงสองเดือน
ไม่ถึงสองเดือนนะครับ
หรือประมาณสองเดือนพอดีนี่แหละ
ได้ข่าวว่าปังคือถูก
รางวัลที่ห้า
รางวัลที่ห้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
ก็เริ่มเริ่มเริ่มไปสักครั้งที่สองมาเมื่อยี่สิบสี่ อ่าที่ทับแกแล้วกลับมาไม่ไม่ถึงเดือน ก็ได้รางวัลที่ห้ามาหนึ่งใบ
อืม
ก็
รางวัลที่ห้านี้กี่บาทครับ
อยู่ประมาณสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นจ้ะ
โดยซื้อแบบซื้อไปมั่วๆนะครับซื้อไปมั่วๆ
ซื้อไปมั่วๆ ไม่เคยคิด
วันนี้ก็เลยกลับมา ลงอักขระไปนะครับ
มาใช่
ลงอักขระนะครับ แล้วก็ยันนะเมตตาที่มือนะครับ เดี๋ยวลองเล่าให้กับทุกคนฟังว่าเขาลังเล หรือเขากำลังคิดอยู่ว่า มาดีหรือไม่มาดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็อยากจะบอกว่าแบบไม่ต้องลังเลคือปังค่ะ ยังไม่ถึงสองปี ปังมากมาย <laughs> ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือโชคลาภ
ปังมากมายนะครับ แล้วก็หมอหมอได้ไปดูที่บ้านให้ด้วย ได้มีโอกาสแวะไปดูบ้านดู
ใช่จ้ะ
ไอ้ฮวงจุ้ยที่บ้านให้เนาะแล้วปรับเปลี่ยนก็คือหลังจากนั้นก็ปังมากนะครับทางเราได้ฟังก็ดีใจด้วยนะครับแล้ววันนี้ได้เป็นสะพานบุญอีกคลิปนึงนะครับ
ใช่ ก็ดี ใช่
อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมเชื่อว่าคือความศรัทธาครับ มันมีแล้วมันเกิดปาฏิหาริย์นะครับ ยังไงก็มันจะมีเรื่องราวที่มันดีๆเกิดขึ้นกับตัวของพี่อีกนะครับ เนาะเดี๋ยวนี้ทำกิจการอะไรครับ
เข้าทานตลาด
เผาถ่านกะลานะครับ ยังไงผมฝากคลิปนี้ไว้เป็นสะพานบุญด้วยนะครับ ค่ะ สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวผมใส่คลิป ที่ผ่านมานะครับ ที่สัมภาษณ์ที่มาสับรอบที่สองที่ทับสแกนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับที่ทุกท่านได้รับชมอยู่นี่นะครับก็คือเพจของหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาขอสัมภาษณ์นะครับคนที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับวันนี้กลับมาสักซ้ำนะครับแล้วก่อนหน้านี้ประมาณเกือบเกือบน่าจะเกือบปีแล้วนะครับหมอได้เคยไปดูดูบ้านดูการจัดบ้านมุมของบ้านและภูมิเจ้าที่นะครับ
บ้านจ้ะ
แล้วก็ได้น้องได้ลูกสาวได้ดูดวงไปด้วยกับกับผมนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามชื่อเล่นครับผม
ชื่อเตี้ย
คุณเตี้ยนะครับพี่เตี้ยได้ไปสักเริ่มแรกเลยก็ก็คือคน ผมเคยสัมภาษณ์น้องน้องแล้วนะครับก็คือลูกสาวของของพี่เตี้ยนะครับ เริ่มแรกเลยได้รู้จักกับเพจหมอปุญได้ยังไงครับ
ก็เอ่อดูที่บ้านภูรินทร์
อืม
เขามานั่นแล้วก็เราก็ติดตามเพจดูไปเรื่อยๆก็
ครับผม สักอยู่นานไหมแบบเหมือนศึกษาอยู่นานไม่นานก็เลย
ไม่นาน สักประมาณสองเดือน
ก็เลยชวนลูกไปใช่ไหมครับ
ก็ก็ตั้งใจว่าเอ่อขอว่าถ้าถูกหวยรอบเนี้ยก็จะไปสักจะไปเองที่ตำหนัก
อืม ครับผม
จ้ะแล้วก็ถูกหวยจ้ะ
ก็เลยตัดสินใจไปครับ แล้วเป็นไงบ้างครับพอสักมาแล้ว
สักแล้วก็มันก็ค่อยๆดีไปเรื่อย
ค่อยๆปรับเปลี่ยนดีขึ้นใช่ไหมครับ
ๆอย่างน้อยก็เรื่องอารมณ์หนึ่งแหละจะเป็นคนโมโหร้ายก็เปลี่ยน
อืมอารมณ์เปลี่ยนแปลงไป
แล้วก็เอ่อเรามีเราทำหน้าที่การงานนะจาก
ครับผม
เอ่อ ลูกค้าที่เคยทิ้งเราไปหรืออะไรเงี้ยก็เริ่มกลับเข้ามา
แล้ววันนั้นได้ได้ไปดูที่บ้านนะครับเป็นยังไงบ้างครับได้บอกกล่าวหมอหมอก็ได้จับพื้นธรณีให้
ใช่หมอปุณมาดูที่บ้าน ใช่ให้ให้เปลี่ยนเอ่อทำที่จอดรถกับบ้านไอ้ยกับกับศาลจะมีปลวกอยู่
อืม ครับ
ให้ให้ทำเป็นคนละหลัง
อืม
หลังจากทำก็ดี
อืม ก็คือเอาหลังคาออกตรงนั้นอย่างที่หมอแนะนำวันนั้นเลยนะครับ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
แล้วก็เหมือนสร้างหลังคาให้ท่านใหม่อืม
ใช่ทำให้เป็นขอบเขตของท่านอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ก็เริ่มเริ่มดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
เริ่มดีขึ้น
คือทางผมเองก็ได้ได้ไปด้วยเนาะวันนั้น
ใช่
ก็เหมือนเหมือนเหมือนเปิด แล้วทุกอย่างก็เริ่มปรับเปลี่ยนดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเอาง่ายๆว่าเหมือน
ถูกหวยเกือบทุกงวดอะจนจนคนแถวบ้านสงสัยเอ้ยทำไมถูกหวยบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน <laughs> เดี๋ยวที่ตรงนั้นก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับจอมปลวกตรงนั้น
ใช่ ใช่จ้ะ
<laughs> ก็เหมือนเหมือนท่านเปิดให้ด้วยนะคะ ไปทำไปอะไรด้วยเนาะ
ใช่
ทีนี้ก็ตอนนี้ก็คือถูกหวยทุกรอบนะวันนี้ก็เลยกลับมาซ้ำนะครับ
ใช่
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ
ใช่
รอบสองนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ได้ได้กลับมาซ้ำแล้วความรู้สึกเป็นยังไงครับผม
ความรู้สึกก็ดีอะ <laughs> ดี
ดีนะครับอันนี้แล้วกันผมอยากให้ฝากถึงคนที่เขาเขากำลังรับชมคลิปนี้อยู่ ที่กำลังลังเลเฮ้ยจะมาดีไหมเหมือนไม่มาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอ่าก็ฝากถึงอ่าทุกคนนะคะที่กำลัง กำลังมองหาอ่าที่จะสักลายมือหรือเสริม บารมีอ่าแนะนำหมอปุญดีจริงได้ผล
ครับผมวันนี้นะครับก็ได้เป็นสะพานบุญได้ให้กับหลาย ๆ คนที่เข้ามารับชมคลิปเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับโอเคครับพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ก็ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ